ท่านก็ยังลงพื้นที่ไปที่จังหวัดยะลาด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งหลังเสร็จสิ้นภารกิจที่จังหวัด songkhla ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ก็ได้เดินทางไปยังจังหวัดยะลาค่ะ เพื่อติดตามสถานการณ์ทุเรียนแล้วก็เตรียมลดต้นทุน เพิ่มกำไรให้กับเกษตรกรค่ะ นายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะได้ลงพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาที่จุดรับซื้อทุเรียนเอกชนหรือว่าลงทุเรียนโกซานของนายประเสริฐคณานุรักษ์เพื่อติดตามสถานการณ์ทุเรียนและก็ผลไม้ในพื้นที่นะคะรวมทั้งช่องทางการเชื่อมโยงลาดทั้งในและก็ต่างประเทศค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้บอกค่ะว่าปัจจุบันเนี่ยราคาลูกเรียนในพื้นที่มีการขยับตัวสูงขึ้นก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรแล้วก็การลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมลงรับซื้อก็พบว่ามีการจัดการที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นระบบเกษตรกรสามารถนำลูกเรียนรุ่นแรกออกขายได้ในราคาที่น่าพอใจค่ะพร้อมทั้งขอบคุณผู้ประกอบการที่ให้ความจริงใจดูแลเกษตรกรแล้วก็รับฟังข้อเสนอแนะอย่างใกล้ชิดค่ะ
ทางนี้นะคะจังหวัดยะลาก็เป็นพื้นที่ปลูกผลไม้ใหญ่แห่งหนึ่งของภาคใต้ตอนหลังนะคะแล้วก็การมีระบบรับซื้อที่เป็นธรรมแล้วก็ทำให้เกษตรกรในพื้นที่เนี่ยเขามีความมั่นใจและก็ไม่ต้องเดินทางไกลไปขายที่อื่นและการได้มาเยี่ยมลงโกซานที่ดำเนินการโดยคุณประเสริฐนะคะซึ่งผู้ประกอบการไทยที่รับซื้อผลผลิตทุเรียนเพื่อการส่งออกทางในรูปแบบผลสดและก็การแกะเนื้อโดยมีฐานดำเนินการลักในอำเภอท่านโตและก็อำเภอเบตงจังหวัดยะลาคาดการณ์ว่าในปีนี้นะคะจะสามารถรับซื้อทุเรียนได้ไม่น้อยว่า เจ็ดพัน ตัน มีกำลังการรับซื้อในแต่ละวันสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบตันถือเป็นแรงหนุนสำคัญนะคะที่สร้างเสถียรภาพด้านการตลาดแล้วก็ความมั่นใจให้กับเกษตรกรค่ะ
สำหรับจุดแข็งของกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ค่ะก็คือการรวมกลุ่มเข้มแข็งนะคะมีการควบคุมคุณภาพในสามตำบลค่ะก็คือแม่วาดอโยเวงและก็เบตงครอบคลุมว่าสามร้อยรายเลยน้องด้าใช้เครื่องมือเฉพาะลดความเสียหายค่ะพร้อมกับเปิดเพลงให้กับผู้ประกอบการเนี่ยนะตรวจสอบคุณภาพโรงเรียนได้โดยตรงนั่นเองค่ะ
ค่ะ